สงคราม ความโง่ ความกลัว ความเห็นแก่ตัวจัด ความวิบัติวอดวายของมนุษยชาติ มองมุมตะวันมั่นคงและยั่งยืน มูลนิธิสื่อตะวันคืนแผ่นดินให้ป่า วันอังคารที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2568 ขึ้นชื่อว่าสงครามความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน เริ่มต้นไปตั้งแต่ ใน ครอบครัวเล็กๆ ความ ขัดแย้งวิวาทบาดหมางกันของผัวเมีย ไปถึงชุมชนประเทศชาติและก็โลกทั้งโลก ที่ออกมาในรูปของความแตกสามัคคี และก็ เกิด การเอารัดเอาเปรียบข่มเหงรังแกและก่อสงครามกันขึ้นมา มันไม่ได้มีอะไร นอกจากมันเป็นการประจานตัวเอง ว่าโง่ กลัว แล้วก็เห็นแก่ตัวจัดมันเท่านั้นแหละ ส่วนที่เราไปยกย่อง กันว่าเป็นวีรบุรุษในสงครามอะไรต่างๆนานานั้น มันก็เป็นไปตามธรรมดาของสังคมมนุษย์ ที่ยังโง่ยังกลัวและก็ยังเห็นแก่ตัวอยู่อีกนั่นเอง มันไม่ใช่อะไร เพราะนั้นถ้าเรา มีสติมีปัญญาแท้ เราจะต้องเห็นว่า ความ ขัดแย้งแย่งชิง ข่มเหงรังแกหรือก่อสงครามกันนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเอามาอวดหรือเอามา พูดกันในมุมว่ามันเป็นของดีหรือเป็นของที่เราจะต้องทำ มันจะต้องเตือนตัวเอง ว่า เราจะต้องหาทางออกจากสงครามนี้ให้ได้ เพราะ ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นหรือว่าเป็นฝ่าย เข้าไป ผสมโรง มันก็ไม่ได้สะท้อนว่า เราเป็น คนฉลาด เป็นคนกล้าหาญหรือว่าเป็นคนเสียสละแต่อย่างใด ที่แท้มันก็ยังเป็นแค่คนหนึ่งซึ่ง โง่ กลัวแล้วก็เห็นแก่ตัวจัด ก็ มันเป็นเรื่องที่ เราจะต้องทำความเข้าใจกัน แล้วก็ พากันผ่าทางตันให้ได้ ไม่ใช่เพื่อตัวเองก็ต้องเพื่อลูกหลาน ลูกหลานที่เขายังเป็นเด็กไร้เดียงสา หรือที่เขายังไม่ได้เกิด <laughs> แต่จะเกิดตามมานั้น ถ้าให้เขา ตอบได้โดย ธรรมชาติหรือสัญชาตญาณของ สรรพสัตว์ เขาก็ต้องการจะเกิดมาอยู่บนโลกที่มันสงบร่มเย็น ไม่ใช่โลกที่มันเต็มไปด้วยความเร่าร้อน คลุกรุ่นไปด้วยไฟสงครามอย่างนั้นมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นคนดีเป็นคนมีปัญญาแท้ เราจะต้องไม่ ไป คลั่งชาติ หรือบ้าสงคราม แต่เราจะต้องพยายามหา ทางออก ถ้าเป็นเรื่องของชาติ รักษาผลประโยชน์ของชาติก็ต้องรักษาไป แต่ก็ต้อง คำนึงถึงสันติภาพมากกว่า คืออะไรที่ จะไม่รบราฆ่าฟันกันได้ ก็ต้องเป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำ ไม่ควรที่จะ ไป ปั่นหัวเป่าหู ให้ประชาชนคนทั้งชาติ พากันบ้าสงครามกันไปหมด มันอันตรายครับ